นักร้องหนุ่มยอมรับเลิกแฟนทั้งๆที่ยังรัก หลังประกาศลดสถานะกันไปแล้วสำหรับคู่ของท็อปLazyloxyและแฟนสาวเบียร์เดอะวอยซ์ซึ่งทั้งคู่เพิ่งคบหาดูใจกันเมื่อปลายปี 2565 ที่ผ่านมา ล่าสุดหนุ่มท็อปเผยความสัมพันธ์เลิกราครั้งนี้ว่า ยอมรับติดแฟนจนทำให้หลุดโฟกัสหลายอย่าง ทั้งเรื่องงานและเรื่องครอบครัว ส่วนสาเหตุการเลิกลานั้นเป็นการคุยกัน แยกกันด้วยดี ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ เลิกกันทั้งที่ยังรักกัน เพราะอยากให้ต่างคนต่างโตและทุ่มเทกับเรื่องที่ละเลยมาตลอด ช่วงเวลาที่คบกันสารภาพ ตนเป็นคนข้างรัก และตัวติดกันมากเกินไป ส่วนอนาคตจะมีโอกาส return ไหม ตอนนี้ยังไม่มั่นใจอะไรก็เกิดขึ้นได้ ต้องเว้นระยะห่างให้กัน เพราะยังรักฝ่ายหญิงอยู่ กลัวตัวเองใจอ่อน